สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง UNBLOX นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเซต Artifact ใหม่นะครับ ที่จะใช้กับ Albedo นะ นั่นก็คือเซต Husk of Opulent Dreams นะครับ พูดง่ายๆเลยก็คือเป็นเซตที่จะเพิ่มความสามารถเกี่ยวข้องกับค่า Defense ให้กับตัวละคร แล้วก็โบนัสความเสียหายธาตุหินนะครับ โดยที่ถ้าเราใส่ สอง ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราใส่ครบ สี่ ชิ้นนะครับ เราจะสามารถเก็บ buff ให้ตัวละครเพิ่มเติมได้ buff นี้นะครับจะเพิ่มพลังป้องกัน หกเปอร์เซ็นต์ และโบนัสความเสียหายธาตุหินอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซ้อนทับกันได้ทั้งหมด สี่ ขั้นนะครับ รวมๆแล้วเลยถ้าครบ สี่ ขั้นก็จะเพิ่มพลังป้องกันได้ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็โบนัสความเสียหายธาตุหิน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีเก็บ buff ตัวนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น สอง กรณีนะ กรณีแรกเลยก็คือเมื่อตัวละครเราไม่ได้อยู่ในสนามเนี่ย buff เนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นทุก สาม วินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อรวมๆแล้วพอผ่านไป สิบสอง วินาทีนะ buff เราจะเต็ม สี่ ขั้นโดยอัตโนมัติเลย โดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อันนี้ผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ตอนแรก Albedo ผมมีศูนย์ stack นะ เสร็จแล้วผมก็เปลี่ยนตัวอื่นเอามายืนแทนนะครับ เวลาผ่านไปเนี่ยเอา Albedo กลับออกมาดูอีกทีเนี่ยจะเห็นว่า stack ของเขาเพิ่มขึ้นมาอัตโนมัติแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเอาตัวละครของเรานะครับออกมายืนบนสนามเมื่อไหร่ buff นี้จะไม่เพิ่มอัตโนมัติแล้วนะครับ วิธีเพิ่ม buff มันจะมาจากการที่เราโจมตีเป็นธาตุหินนะครับ ทุกๆ ศูนย์จุดสาม วินะ แต่ถ้าเราไม่โจมตีเลยและยังยืนเฉยๆ ออกมายืนเฉยๆเนี่ยไอตัว buff เนี้ยมันจะลดลงไปทีละขั้นนะครับ ทุกๆ หก วินะ ลองดูที่ตัว Albedo ผมนะครับ ผมเอา Albedo เนี่ยมายืนทำ damage เองเลยนะครับ จะเห็นว่าทุกครั้งที่ Albedo ทำ damage ธาตุหินนะไอตัว stack ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าผมหยุดทำ damage เมื่อไหร่เนี่ย จะเห็นว่าไอตัว stack มันก็จะค่อยๆลดลงทุกๆ หก วินะ แบบนี้นะ ถือว่าเป็นเซตที่เหมาะสมกับไอตัว Albedo มากๆเลยนะครับ แต่ว่าการใช้เซตนี้ก็ต้องมีข้อระวังนิดนึงนะครับ เวลาเรากด skill E หรือวางดอกไม้ของ Albedo เนี่ย ต้องดูดีๆนะครับว่าเรามี buff ครบสี่ขั้นแล้วหรือยัง บางทีเรายังมี buff ได้แค่ขั้นหนึ่งแล้วเราก็ไปกดวางดอกไม้แล้วก็เปลี่ยนตัว ไอตัวเปรี้ยทุกสองวินาทีอ่ะมันจะค้างอยู่ที่ขั้นหนึ่งนะครับ มันจะไม่เพิ่มไปถึงขั้นสี่นะ ต้องวางดอกไม้ใหม่อีกที ไม่อย่างนั้นเดี๋ยว damage มันจะลดลงไปเยอะมากเลยนะครับ ก็วิธีใช้ Artifact ใหม่กับ Albedo ในเบื้องต้นก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะปิดท้ายไปด้วยโชว์เคสของผมนะครับ ผมก็ฟาร์ม Artifact ใหม่มาให้ Albedo แล้ว ก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ ขอบคุณที่มาติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ろくさんゼロはち式ユニット、なな号式モジュール。
吸引テスト開始。ろくさんゼロ。
難攻不落。
疑似よ。
ふう。
ここまで。
風だ。一緒に遊ぼうよ。
岩山八九天道万象。
偉業を見届けよ。
無双の風シミュレート。吸引テスト開始。ろくさんゼロはち式。
いざ
酒。
天理チョーク。はっ。
逃げようなんて思わないでよね。
ひゃ。
創世の
剣女盤石。
今こそ誕生の時。
天道ここにあり。
はい、安全距離確認。うん。